สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Grand Crown Pandora's Fate ในคลิปนี้ผมจะมาแจกโค้ด แนะนำการจัดทีมผู้เล่นใหม่สายฟรี จัดทีมยังไงให้เล่นผ่านทุกเนื้อหาทุกคอนเทนต์ ผ่านด่านสบายๆยาวๆ อันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดกดเข้ามาที่รูปโปรไฟล์ครับ มาที่คำสั่งตั้งค่า ก็จะขึ้นช่องให้เรากรอกโค้ดนะครับ ให้เรากรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับสำหรับโค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตให้ตลอดนะครับ ณ ปัจจุบันตอนนี้ก็โค้ดไอเทมจะมีอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าโค้ดนะครับทุกคน กรอกให้ครบทั้งหมดทุกโค้ดนะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะผมว่าการจัดทีมยังไงให้เล่นได้ทุกเนื้อหาเล่นได้ทุกคอนเทนต์นะครับผม
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม Ld player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย รี ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง Ld player สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ รี ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม Ld player สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม Ld player โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการจัดทีมกันเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้เราสามารถจัดทีมตัวละครได้สูงสุด ห้า ตัวละครนะครับผม อ่าก็จะเป็น ตำแหน่ง แถวหน้าแล้วก็แถวหลังนะครับผม อ่าตำแหน่งแถวหน้าจะเป็นตัวละครหมายเลขหนึ่งแล้วก็หมายเลขสองเนาะแถวหลังจะเป็นตัวละครหมายเลขสาม สี่ แล้วก็ห้านะครับ อ่าเดี๋ยวเรามา ดูกันก่อนนะผมว่าตัวละครของเกมนี้มันมีธาตุอะไรแล้วก็มีสายอะไรบ้างนะครับ สำหรับธาตุของตัวละครก็จะมีทั้งหมดห้าธาตุนะครับมีธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ธาตุแสงแล้วก็ธาตุมืด แล้วก็สายอาชีพของตัวละครก็จะมีสายนักรบ นักฆ่านักเวท แล้วก็สาย support นะครับในการจัดทีม ที่ผมใช้นะครับผมผมจะ ใช้ตัวละครตำแหน่ง หมายเลขหนึ่งแล้วก็หมายเลขสองนะครับผมผมจะใช้ตัวละครสาย นักรบนะครับ ตัวละครสายนักรบของเกมนี้นะครับผม มันจะมี ตัวทำ damage แล้วก็ ตัวกึ่ง damage กึ่งแท้งนะครับอ่าในการ ใส่ตัวละครนะครับผมผมจะใส่นักรบทั้งสองตัวเลยนะผมสำหรับแถวหน้านะครับ อ่าหมายเลขหนึ่งแล้วก็หมายเลขสองเนาะแถวหน้าจะใส่นักรบทั้งสองตัวนะครับอ่าอันนี้ก็จะอยู่ที่ธาตุของตัวละครเราด้วยนะครับผมนะผมแนะนำให้ทุกคนใส่ ตัวละครที่มันโจมตีแบบหมู่ หนึ่งตัวแล้วก็โจมตีแบบเดี่ยวหนึ่งตัวนะครับผม จะดีมากนะครับถ้าเราใส่แบบนี้เนาะ อ่าหรือไม่ก็หาพวกตัวละครสาย damage หรือว่าสาย แทงตามผมบอกเนาะในการใส่นะครับ อ่าใส่ตามนี้ผมสำหรับแถวหน้านะครับผมนะใส่นักรบสองตัวเนาะ อ่าต่อมาครับผมแถวหลังนะครับตำแหน่งสาม สี่ ห้านะครับ ตำแหน่งสามนะครับผมผมจะใส่ สายนักฆ่านะครับ อ่านักฆ่านะครับผม ผมแนะนำให้ทุกคนใส่ ตัวละครที่มันโจมตี เอ อี จะดีมากหรือว่าโจมตีเดี่ยว นะครับ อ่าหรือว่าจะเป็นตัวละครที่มี skill อ่าไล่ฆ่าเนาะอ่าที่มัน อ่าฆ่าศัตรูตายแล้วมันก็จะไล่ฆ่าไปเรื่อยๆนะครับผมแบบนั้นจะดีมากนะครับ อันนี้ก็ลองอ่านพวกสกง skill ของตัวละครดูนะครับ อ่าตำแหน่งสามใส่ สายนักฆ่านะครับ ตำแหน่งที่สี่นะครับใส่สายนักเวทนะครับ นี่เลยนะครับผม อ่านักเวทนะครับผมของตัวละครเกมนี้ก็มันจะมีทั้งหมดห้าธาตุเนาะของตัวละครเลยนะครับ อ่าบาง skill ของตัวละครมันก็จะเป็นพวก อ่าเผาไหม้ติดน้ำแข็งติดพิษ ติด stun อะไรพวกนี้เนาะอันนี้มันก็อยู่ที่ ธาตุของตัวละครของเราด้วยนะครับผม อ่าหรือว่าใครที่มีตัวละคร แบบไหนก็ลองใส่ดูนะผมสำหรับสายเวทเนาะ อันนี้ผมจะใส่เป็นสาย ธาตุลมนะครับผมเนาะสายเวทธาตุลมนะครับอ่าต่อมาตำแหน่งที่ห้านะครับผมตำแหน่งสุดท้ายเนาะขาดไม่ได้เลยก็คือ สาย support นะครับนะเกมนี้บอกเลยครับผมไม่มีสาย support เล่นยากนะครับนะ พวกสาย support ก็จะเป็นพวก heal เนาะ heal เลือดอ่าสาย support สร้างโล่ debuff อะไรพวกนี้เนาะจะดีมากนะครับผม อ่าผมจะใส่ตามนี้นะครับ อ่าหรือว่าเราจะสลับนะครับ อ่าสลับตำแหน่ง หนึ่ง สองนะผมที่เราใส่สายนักรบเนาะเราจะใส่เป็นสายเวทสองตัวก็ได้นะครับผมเนาะ อันนี้ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมจะใส่เนาะอันนี้ผมจะจัดทีมประมาณนี้นะครับผมนะแถวหน้าหนึ่ง สองใส่นักรบนะครับ ตำแหน่งที่สามนักฆ่าที่สี่นักเวท ตำแหน่งที่ห้าสาย support นะครับบอกเลยเกมนี้ไม่มีสายแท้งหรือว่าสาย support เล่นยากนะครับผมอ่ะแล้วมันก็จะมีการ ต้านค่ายหรือว่าแพ้ทางชนะทางของธาตุต่างๆเนาะ อ่า ในการจัดทีมแต่ละครั้งเราก็สามารถดู การแพ้ทางชนะทางของธาตุด้วยนะครับผมในการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นเล่นผ่านด่านเนื้อเรื่อง พี วี พี พี วี อี นะครับผมเราต้องดู ในการแพ้ทางชนะทางของธาตุต่างๆด้วยนะครับผมเนาะ อันนี้มันจะช่วยให้ทีมของเราชนะได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็จะมีโบนัสธาตุตรงนี้นะครับ นี่นี่เลยนะ ถ้าเราใส่ธาตุเดียวกันลงนะครับผม อ่าเป็นห้าตัวเนาะ แต่ละธาตุมันก็จะบวกโบนัสธาตุตรงนี้ไม่เหมือนกันนะครับทุกคนเนาะเราสามารถอ่านได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมมันก็จะบวก เอ ที เค เอช พี โบนัส damage อะไรพวกนี้เนาะเราก็ลองอ่านดูของแต่ละธาตุดูนะครับผม อ่าสำหรับ trick ในการจัดทีมผมจะจัดทีมประมาณนี้นะครับ อ่าสามารถ ใช้ในการผ่านด่านเนื้อเรื่องไต่หอคอย ลง dungeon พี วี พี เล่นได้หมดนะครับผมสำหรับ trick ที่ผมใช้ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็สำคัญครับผมการใส่ เท พี ตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะ นะครับ เท พี มันก็ จะมี skill ที่แตกต่างกันออกไปนะครับทุกคนเนาะบางตัวก็จะช่วยในการเผาไหม้ ช่วยให้ศัตรูติด stun ติดแช่แข็งอะไรพวกนี้เนาะเราก็ลองอ่าน skill ของ เท พี พวกนี้ดูนะครับ อ่าแล้วก็เกมนี้มันจะมีแนะนำการจัดทีมสำหรับมือใหม่อยู่นะครับผมมาที่ระบบกาชาปองครับ มาที่แนะนำทีม นี่เลยเห็นไหมครับ มันจะมีการแนะนำสำหรับการจัดทีมอยู่นะครับผมนะ ถ้าใครมีตัวละครตามที่ระบบมาแนะนำก็ลองจัดทีมตามนี้ดูนะครับผมนะ อ่าสำหรับช่วงแรกๆก็ลองจัดทีมตามที่ผมบอกดูก่อนนะครับ ถ้าเรามีพวกตัวละครต่างๆ ตามที่ระบบมาแนะนำแล้วก็ลองมาจัดทีมตามนี้ดูนะครับผมนี่เห็นไหม จะมี อ่าทีมแสงมืดเนาะนะครับ อ่าส่วนมากก็แสงมืดนะจะเยอะกว่าเพื่อนนะครับผมแล้วก็พวกธาตุไฟธาตุลมเนาะ อ่าธาตุน้ำก็ส่วนน้อยนะครับผม อ่าลองจัดดูนะครับตามนี้นะครับ อ่าแล้วก็ที่สำคัญนะผมสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะอย่าลืมมา อ่าปลดล็อกบัลลังก์ตรงนี้ด้วยนะครับผมเนาะอันนี้มันจะ เชื่อม อ่าตรงนี้มันจะเชื่อมต่อเลเวลของตัวละครของเราเนาะ มันจะเชื่อมต่อเลเวลของตัวละครที่เราอัพเลเวลน้อยที่สุดในทีมนะครับผมนะเราสามารถมาเปิดใช้บัลลังก์ตรงนี้นะครับผมเปิดให้ดู นี่ครับเห็นไหมเราก็เลือกตัวละครที่เราจะ เชื่อมโยงหรือว่าเชื่อมต่อ connect level กันได้นะครับผมตัวนี้นะครับเห็นไหมมันก็ จะกลายเป็นเลเวล ที่เราอัพให้กับตัวละครหลักของเราที่เลเวลน้อยสุดนะครับ อันนี้ส่วนนี้มันสำคัญนะครับผมเนาะเราจะใช้ในการ ลง นี่ครับ หา dungeon ตรงนี้เนาะ นี่ตรงนี้เห็นไหมครับ กดเข้าไป นี่เห็นไหม มันจะมีเงื่อนไขในการวางตำแหน่งวางธาตุของตัวละครอยู่เนาะนี่ครับ ถ้าเรานะครับผมไปเชื่อมโยงพวกตัวละครพวกนี้นะครับผมเราก็สามารถกดออกรบทันทีได้เลย มันก็จะหาตัวละครที่เราเชื่อมโยงหรือว่าที่เราอัพเลเวลนะครับ อันนี้เราก็จะสามารถในการผ่านด่านได้ง่ายขึ้นนะครับผมในส่วนนี้เนาะอ่าลองจัดทีมตามนี้ดูนะครับผมเนาะสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมตามทริคที่ผมสอนได้ดูนะครับ ตามทริคที่ผมสอนดูนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองทดสอบรีวิวทีมที่ผมสอนในการจัดดูนะครับ กดปล่อย auto ได้เลยนะผ่านด่านสบายๆนะครับผมอ่าไม่ใช่ว่าเราจัดทีมแล้วเราจะผ่านด่านสบายๆนะครับผมนะ อยู่ที่เราอัพเลเวลเลเวลหาพวกอุปกรณ์อุปกรณ์ต่างๆ อัพดงอัพดาวด้วยนะครับผมนะ ไม่ใช่ว่าเราจัดทีมแล้วเราจะผ่านด่านสบายๆนะครับไอ้พวกเลเวลเลเวลการอัพดงอัพดาวใส่อุปกรณ์อุปกรณ์อะไรต่างๆ ก็สำคัญเหมือนกันนะครับผมเนาะสำหรับการจัดทีมนะครับผมที่เราต้องใช้ในการผ่านด่านสำหรับผู้เล่นใหม่สายฟรีก็ลองทำตามนี้ดูนะครับผมนะสำหรับทริคนี้ก็ประมาณนี้นะครับอ่าก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับแจกโค้ดแนะนำการจัดทีมสำหรับผู้เล่นใหม่สายฟรีนะครับผมจัดทีมผ่านด่านยาวๆสบายๆทุกคอนเทนต์ทุกเนื้อหานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ